สวัสดีทุกคนอยู่กับผม Oak gamecaster ทุกคนดูหนังกันไหมครับ และทุกคนนั้นมีหนังเรื่องไหนที่เป็นเรื่องโปรดของคุณ ของผมเป็นหนังสัตว์ประหลาดเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดที่ออกมาถล่มเมือง พังเมืองชิบหายวายวอด และเมืองก็จะซ่อมเร็วเร็วกว่าถนนพระราม2ที่ยังสร้างไม่เสร็จกว่า 50 กว่าปี ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึงหนังที่มีชื่อว่า Ape vs Monster เดี๋ยว มันใช่เหรอวะ มันคือ Godzilla ต่างหากล่ะ แล้ววันนี้มีข่าวดีก็คือผมจะได้ไปดูกองถ่าย Godzilla ของจริงในวันนี้ เอาล่ะผมไปซื้อตั๋วรถเมล์ก่อนแล้วกัน
A few moments later.
โอ้โห นี่มัน ไม่เหมือนที่จินตนาการไว้เลยฮะ อ่ะ ไป รีบเก็บโปสเตอร์รีบไป ตอนนี้ผมจะไล่เก็บตั้งแต่ด้านหน้า ทุกคนไปไล่เก็บใน storage แล้วกัน
ดูกล้องซ้ายครับทุกคนกล้องขวาจบ ไป
คือตอนนี้ผมอยากจะเพิ่มความ spicy เพราะเราจะไม่ยอมอยู่ในห้องนี้แน่นอน
อ๋อนี่อยู่ RB
มาเฮ้ยเสียงอะไรวะ
อ๋อ
เฮ้ย นี่มันไม่ใช่โรบิกี้นี่มันตัว
ใช่
คุณผมเอาหน้าออกไม่ทันขอโทษ
อะไรอ่ะน่ารักอ่ะ
โรบิกี้ไป
มันดูน่ารัก
โรบิกี้ไปทำผมอ่ะโรบิกี้ไป
ผิว
โลเกอีโว
ทำผมอ่ะ
ไปเลยอ่ะ
มาอยู่จริงโลเกอีโวมาอยู่จริง
ใช่ดูผิว
มันดูน่ารักเกินไป
เป็นไงนะคุณบอกอยากเห็น jump scare ของไอ้ก็อดซิลล่า
ใช่เหรอ มาดิมาดิ
มันเป็น jump scare เดิม
มาต่อกับผมมาก็อดซิลล่ามาต่อกับผมมา มานี่มานี่มานี่มามามา
โอ้โอ้ โอ้โอ้
เฮ้ยมันอยู่แถวนี้มันอยู่แถวนี้อ้าวคุณเชียร์
อ่ะทุกคนทุกคนทุกคนมันอยู่ซ้ายมันอยู่ซ้ายมันอยู่ซ้ายเปิดได้หรือมั้ง
โอ้ยเดี๋ยวชั่วโมงก่อน
เฮ้ยมันติดบั๊กมันติดบั๊กมันติดบั๊ก
มันอ๋อมันโอเคมันหายแล้วแค่
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
หัวชั่วโมงดูอยู่
มันกำลังไปอาที
มันติดบั๊ก
ไม่มันกำลังไปอาบีมันกำลังไป
มันติดบั๊กขอดู
เปิดอะ
ไปแล้ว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 ไป
กล้อง
ไปมันกำลังไปยังเพิ่ง
แล้ว
โอ้ไฟ
ไปแล้ว
ตอนนี้98ถือว่ายังใช้เอ๊ะเดี๋ยวมันลดช้าจังวะ
ก็คงเพิ่งไปปั่นให้เมื่อกี้
อ้าวแล้วทำไมหน้าคุณเปลี่ยนเนี่ย
มันอยู่ chamber
ปกติผมเปลี่ยนอวตารมาแล้วเดี๋ยวผมไป
เป็นเสื้อโรบิกี้แบบ
เปลี่ยนชุดกับผมไปสลับชุดกับโรบีมา
โลบีเปลี่ยนไป
กี่โลอะ
โลบีเปลี่ยนไป
สลับชุดมาสลับชุดมาอีโวเอ็กโรบิกี้มาอยู่จริงไหม
กี่โลอะ
ข่าวร้ายครับมันออกมาแล้ว storage room มันอยู่ที่
เช็คหน่อย
โอ้
hallway
เดี๋ยว
ฮอลเวย์ไหน
เองอย่าดูหน้า
ไม่ใช่ฮอลเวย์ขวา
left
ต้อง
ไม่ใช่ฮอลเวย์
เฮ้ยมันกลับไปแล้วมันไปที่
มาอย่างนะ
โอ้ย hallway hallway hallway
concept room concept room แล้วก็ trial hallway วันหนึ่งเอ้ย one way one way
โอ้ยอย่าเอ้ยมันเบียดอะไรกันเนี่ยโอ้ปิดเลย
เอ้า
เอ้ยอย่าขังดิอย่าขังผมไม่ดิ
ทำไม
คุณเป็นคุณจะฆ่าผมเหรอเออ
แบบพี่ก็อยากจะฆ่ากันเอง
You bad
ตอนนี้ยังเหลือ 6.2% ใช้ได้อยู่ ถ้าไม่มีไอ้บ้านที่ไหนปิดเปิดประตูเล่นนะ
ผมนี่แหละ
Storage RT
เอางี้ไหมเดี๋ยวไปปั่นไฟ
ใครจะไปปั่นไฟเอางี้
ผมเองผมเผชิญโชคมาหลายครั้งแล้ว
ตลอดการปั่นไฟอ่ะ
ชี้ระวังนะอยู่ storage
มันเบื่อคุณชี้ก็เราไปปั่นไฟแล้วอ่ะ
เอาคุณชี้
ไม่ผมไม่ได้มาผมไม่ได้ไปผมแค่ไปดูข้างนอกเฉยไป
มันย้อน
ไป
ผมแค่ไปดู
มันย้อน
มัน
ข้างนอกเฉย
กลับไป
อยู่ hallway
พอดี
I can't stop
ขวานะ
the loneliness ทำไมเสียงมันใกล้จังวะโควาเลเตเตคือคาราชิบิงา
ไปกันสองคนแบบนี้คืออะไรอ่ะ
Storage RT นะ storage RT
มาอยู่ RT มา อยู่ RT มาอยู่ RT
โอเคขอบคุณ
มาอยู่ RT
มันจะไป generator แล้วมันจะไป
ที่เตือน
generator แล้ว for sure
for sure
ใช่
เมื่อ ทำไม่ใช่ทาง generator นี่
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ย
ผมก็ตกใจคุณนะคุณโอ๊ต
คุณมาตอนไหนเนี่ย
มาเมื่อกี้มาเดินเล่น
อ๋อเดี๋ยวชั่วโมง
ชิ
เดี๋ยว
ไป
มันมาอยู่ตรง hallway มาอยู่ตรง hallway ซ้าย
ใช่ใช่
ไปคุณเดี๋ยวผมดูให้ว่าข้างหลังมาไหม
อย่าปิด
ทุกคนมาอยู่อามาอยู่มาไฮเวย์อ่ะ
โอเคครบ 100% ปิดประตูก่อน
โอ้ โอเคไม่มา มันอยู่ storage มันกำลังไป storage มันกำลังไป storage
เอาชีวิต
ผมต้องดูกล้อง
storage RB ครับทุกคนตอนนี้
ตอนเด็กอาบีงั้นผมรีบกลับห้องเลยดีกว่า
เดี๋ยวผมไปท้าทายอำนาจมืด
อยู่กลับเลยก็อยู่กลับเลย
อีโวคุณอีโวคุณรีบเปิดประตูให้ผมเลยนะ ขอบคุณมาก
เขาใครปิดไว้อ่ะไม่ใช่เปิดไว้อยู่เหรอ ใครปิดใครปิด
ไม่ได้ปิด
ไม่ได้ปิดผมดูกล้องอยู่
ผมเชื่อว่าไม่
เอ้ย
กูไม่เข้า
คุณมา
ไม่เข้าหรอก
ทำไม
ไม่เข้า
มันกดอีโมดแป๊บเดียวหายไปเลยเหรอ
ไม่ให้เข้าไม่ค่อยเข้า
กี่โมงแล้วกันนะ
เมื่อกี้ว่าคุณโอ๊คอย่าคุณโอ๊คอย่าคุณโอ๊ค
อันนี้คือแผนผังก็อดซิลล่านะเป็น อันนี้เป็นภาพก็อดซิลล่ามิเลเนียมนะอันนี้เป็น ชุดสูท นะ
มันอยู่ RT
คุณรู้อะไรไหมผมอยากได้ชุดนี้สักชุดหนึ่งอะ
ชุดไหน
ชุดก็อดซิลล่าอยากได้อยากใส่
คุณเอามาใส่แล้วคุณระวังตัวหลอมเป็นหนึ่งเดียวกับชุดนะ
ไม่เป็นไรผมชอบมาก
เอ้ยคุณตุ๊กตาเนี่ยคุณตุ๊กตาตรงถังขยะไหมเนี่ยใครมันเอามา
มันไป storage room แล้ว
ทิ้งวะ
แบบถ้าผมได้ใส่แล้วแบบตัวผมละลายไปกับชุดนี้ผมจะลูบท้องตัวเองทุกวันเลย
ทุกคนมันกำลังมาฮาเวย
อ้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ย มันอยู่หน้าห้องนะเห็นไหมเนี่ยมันอยู่หน้า
โอ้ โอ้ โอ้
ห้องอะเห็นไหม
เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูผมที
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ขอผมโอ้ยขอโผล่หน้าไปก่อน
เปิด เปิด
เอ้ยคุณที่ทำอะไร มันเดินมาแถวนี้ มันเดินมาแถวนี้
มันอยู่หน้าห้องเราเนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยวไปอย่าเพิ่งดิอย่าไปมาเลย
ซ้าย
พี่ชายพี่ชายระแวงเกมนี้ไม่เล่นเหมือน FNAF มันมาจ่อหน้าประตู
ก็อยู่ ทำไม่ผิดไปหน่อยนะ
เดี๋ยว
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวใครปิดนะใครปิด
ทุกคนถ้าใครอยู่ก็อยู่ฝากเช็คหน่อยผมปั่นไฟอยู่
อ๋อปั่นไฟอยู่เหรอเอาแล้วใครไม่เปิดประตูไว้เนี่ย
โอเค ทุกคนกลับมาห้องนี้กลับมาห้องนี้
อุ้ยอุ้ยตกใจผมนึกว่าคุณพอชเป็น โกจิลา ใครกินอะไรไม่แบ่ง ใครกินอะไรไม่แบ่ง
คุณปินไม่แบ่งอีกแล้ว
ทุกคนทุก
เอา
คุณ
คน
มาแบ่ง
เป็นคุณเป็น
ทุกคน
คุณกินมาหลายครั้งแล้วนะเว้ยไม่แบ่งสักทีแบ่งเดี๋ยวนี้
ไม่แบ่งผม คุณปิ่นไม่แบ่งผม เอามา
2,000แล้วคุณพูดมาคุณปิด
เรียบร้อย ไปเอาจาก
โอเคนะผมวิ่งเลยแล้วกันนะ
เฮ้ยคุณ
ผมวิ่งเลยแล้วกันนะ
พอดมาด้วยกันคุณปิ่นคุณมา เชี่ย
โอ้ยมันมาโอ้ โน
เข้าตู้
แล้วไฟฉายก็ไม่มี
ไปละ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาตู้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงหาตู้ก่อน
ว้าย ปิดใส่ทำไมวะ
เหี้ยอะไรวิ่งผ่านกูไปวะ
โน่แล้วไม่ทันแล้วเราไปแล้วคุณ
คอนเทนต์เลยว่ะคุณ
ผมได้คอนเทนต์ลงช่องแล้วไอเวนกูได้คอนเทนต์ลงช่องแล้ว
เราเป็นแก๊งเรา
ผมได้ยินเสียงว่าใครกิน
แล้ว
Reese's Puff โดยไม่แบ่งผม
คุณม่วงจะไปเปลี่ยนหน้ามาตอนไหนเนี่ย
มาแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้ว
มันมาแล้ว
เอ๊ะ12.45 ดอลลา ร์
What the fuck จ่ายกูน้อยจังวะไอ้เหี้ยเฮ้ย